ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เสร็จภารกิจแต่เว็นนะครับก็สิเอาลูกชายมาเช็คสภาพนะครับ ว่าเป็นจั่งใด นอนในกล่องนะครับ หลายอาทิตย์หลายอาทิตย์ละ อากาศมันเป็นอากาศฝนนะครับ ฝนตกแน่ อันนี้นะครับ CC CZ นะครับ CZ ปืนมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ปืนมีทะเบียนนะครับ ถูกต้องตามกฎหมาย นอนกล่องไว้ ก่อนจะทำอะไรกับปืนทุกครั้งต้องนึกถึงความปลอดภัยนะครับ คำนึงถึงความปลอดภัย แยกแม็กนะครับ ผมไม่ได้ใส่ลูกไว้นะครับ ขึ้นหลังไว้ เช็คดูอีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับ แมกกาซีนเปล่านะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับว่า นอนกองไว้นะมัน มีสนิมบอ คนว่าปืนเหล็กดูแลยากนะครับ แต่ว่า CZ นี่ เพิ่นเฮ็ดผิว รมดำแบบนี้ ทนทานนะครับ ของ CZ นี่ กะว่าพรุ่งมื้อนะครับ ถ้าว่างสิไป ซ้อมนะครับ ซ้อมมืออีกให้มันได้เข้ามือนะครับ มือใหม่นะครับไม่ค่อยได้ซ้อมนะครับ ยิงไม่ค่อยแม่นนะครับ มันต้องฝึกให้ชินมือนะครับ ปืนเฝ้าบ้านป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ถอดเบิ้งนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะมีสนิมบ่ ขออนุญาตถอดนะครับ ถอดเบิ้งนะครับ โอเคดีอยู่นะครับ ผมจะชโลมน้ำมันไว้ อากาศฝนนะครับ เป็นห่วงนะยัน มีสนิมนะครับ โอเคครับ ดีอยู่ครับ นี่น้ำล้างนะ ที่ไม่ได้ล้มดำนะครับข้างในเป็นนั่น เหล็กนะเป็นเนื้อเหล็กอยู่ ที่เขากัดแล้วกัน เขาล้มดำในข้างนอก เบิ่งลำกล้องกันนะครับ นี่ล้มเนี่ยเป็นสี น้ำตาลนะครับเป็นออกน้ำตาลแต่ถ้าเขายิงเราที่เป็นแบบนี้แหละ มันสัมผัสเรามัน สีมันจะเป็น เข้าถึงเนื้อเหล็กนะครับพอถึงเราสัมผัสเวลา เขายิงไปสักพักเนี่ยมันจะเป็นรอยแบบนี้ครับ นี่คือล้มน้ำตาลมานะครับ น้ำมันบ่ต้องไปชะโลมข้างในหลายนะครับ อันพี่เพิ่นบอกอาจารย์เพิ่นบอกมานะครับ บางคนย่านปืนขึ้นสนิมเนาะ ในลำกล้องก็ใส่น้ำมันหลายเวลายิงก็ถ้าน้ำมันเยอะนะครับอาจารย์เพิ่นบอกมานะครับนี่เทคนิคนะครับ อันนี้เพิ่นอาจารย์เพิ่นเล่าให้ฟัง ว่าน้ำมันมันหลายนะครับทางในลำกล้องมานี่ พอยิงนัดแรกเลยครับ ลำกล้องบวมนะครับที่ลำกล้องบวมนะครับ น้ำมันบางคนเพิ่นใส่น้ำมันไว้ ใส่แบบเยิ่มเลยครับฉ่ำเลยอ่ะ อันนั้นยิงนัดแรกลำกล้องบวมเลยครับอาจารย์เพิ่นบอกให้ฟังนะครับ เขา กับ บ่เห็นนะเพิ่นบอกให้ฟังเขากับเสือนะครับ นี่ก็เป็นอาจารย์นะใน เล่าให้ฟัง นี่ก็โอเคดีครับ อากาศฝนจริงอยู่แต่ว่า บ่มีนะครับ ปืนกับบ่ค่อยได้ยิงหรอกครับ ส่วนมากก็นอนกองกับไปยิงกับม้ากับชะล้มน้ำมันนะครับแล้วก็ นอนกองส่วนมากครับ เมื่อใดเปิดเบิ้งกับสลับแม็กครับผมมี2แม็กนะ เอาลูกมาใส่แม็กนี่แล้วก็นอนไว้ส่วนมากก็บ่ได้อัดไว้เพราะ2แม็ก ตัวปืนผมใส่แม็กเปล่าไว้ครับบางทีเอาออกมาไดไฟนะหา เผลอลง เดี๋ยวงานงอกครับ โอเคดีครับบ่มีสนิมครับบ่มีสนิมบ่น่าเป็นห่วง ยังดีครับ ปืนกระบอกนี้ผมซื้อเมื่อพ.ศ. ปี22นะ ปั๊มอยู่ สไลด์นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมเราเป็นโลโก้ข้างในนะครับ โลโก้ของ CZ โลโก้ของ หนักกว่าเก่าอีก ตรงนี้ครับ รูปสามเหลี่ยมเราจะมีโลโก้นะ เราจะ ปีคริสตศักราชนะครับเวลาเขาไปซื้อปืนมือสองนะครับเบิ้งตรงนี้นะครับถ้าเป็น CZ นะ รุ่นใหม่อันนี้ปั๊มแบบนี้ครับปั๊มปีพร้อมนะ จะซื้อปืนมือสองอันนี้อาจารย์เพื่อนบอกแนะนำมาครับ ก็ดีดีครับบ่สนิมนะ ยังยานเห็นสนิมอากาศชื้น ฝนตกมื้อนี้ก็ตกครับอยู่กระทุ่มแบนฝนตกนะครับ มื้อนี้วันที่14นะครับ4 กันยา โอเคนะครับบ่ มีปัญหานะ ย่านเป็นถึงสนิม นี่ผ่านในชุดไอ้ น้ำมันไว้นะครับน้ำมัน ทา เวลา นั่น ผมก็ หาเผลอนะผมอยากที่ เขียนเซฟไว้ ห้ามฟาดกันนี่ฮะเสียหายนะครับนกพังเลย ลองดู อากาศฝนนะครับ ว่างเช็คเบิ้งนะ ลูบๆค้ำๆครับ ลูบๆค้ำๆเช็ดๆถูๆแล้วก็ไปนอนใต้หมอนนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้ ถ้าบ่มี บ่ติดลูกค้านะครับ เดี๋ยวนี้ไปซ่อมนะครับพรุ่งนี้ บ้านอยู่ ใกล้สนามนะครับ โอเค บ่มีสนิมครับ CZ 75 Compact นะครับ 3.7 นิ้ว ครับ ขอบคุณครับ